โอเคครับ ตอนนี้เข้าป่ากลางสู่เมรุชั่วคราวแล้วนะครับผม ขอไปคลิปสองแล้วกันนะ เพราะมันจะยาวเกินนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปตรงปะรำพิธีตรงเมรุชั่วคราวหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงโค้งปู้นก่อนนะครับผม รู้สึกว่าเปิ้นจะไม่เอากันนะครับ เอาละ โก๋งก็โก๋ง ระวังย่ำใส่กั๋นนะ เอาละ ได้แหมแล้วนะครับผม ขวัญถุงตุ๊ลุง เก็บใส่กระเป๋าย่ามก่อน เสียดายบ่มีแบงค์ร้อยนะ มันแคบเนอะ เขาจะว่ารถมาจอดนี่ ก้มเก็บระวังย่ำใส่กั๋นเนอะ เออ โอเคครับ มันเติกกับรถเนี่ยนะ มันผมล่นแซงไปจะได้ถ่ายตังหน้า บ่ตันสักกำนะครับผม เอาละ ถึงแล้วนะครับผม ครับผม อ่อนน้อยก็มานะ น้ำสักสองขวด มาแล้วครับผม เอาละ
ส้นตี๋น มานานส้นตี๋น
เทวดามีนี่นะครับผม กะเดี่ยวเทวดาจะทำก๋านจุด <laughs> นี่คือเมรุชั่วคราวนะครับ ทำก๋านเผาตรงนี้ มีผ้ากังสดาลหรือว่าผ้าครึ่งเพดานนะครับผม ตอนนี้ก่ำลังจะเอาเข้าอย่างใดดีนะครับผม หาลายหาช่องกั๋นอยู่นะครับ ขอจะถ่ายหื้อรับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอต๋อนเปิ้นเอาตุ๊ลุงขึ้นกำเนาะ
เบรก เบรก เบรก
เออ
ไปหน่อยอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
ตุ๊ลุงมาเถิงแล้วเน่อ เมรุชั่วคราว เดี๋ยวจะจ้วยกั๋นเอาขึ้น ณ เมรุชั่วคราวเนาะ เอาปราสาทตุ๊ลุงขึ้นเนาะ
อยู่หั้นน่ะ ฮะ ได้บ่ ขึ้นได้บ่ หมู่แห่เข้ามาอยู่พี้บ่ ขี่รถยนต์ขึ้นมา ขี่รถยนต์หมู่แห่ขึ้นมาจ้า รถยนต์หมู่แห่เดินหน้า หมู่แห่เดินหน้า หมู่แห่เดินหน้า ขึ้นมาอยู่บนครึ่งเพ หมู่แห่เดินหน้า ขยับหน่อยเน่อ
คนนักนะครับผม
เอาขึ้นมาข้าง
ที่ให้คับแคบไปหน่อย
ขึ้นมาข้างอ่ะ
โอเคนะครับผม
อ้าว ถอยหน่อย เต้าใด อ้าว ขอป้อจายตี้อยู่ข้างปราสาท เอาดอกไม้แห้งออกกำเน่อ เตดอกไม้แห้งมาไว้ในเต็นท์ แล้วเฮาจะได้เคลื่อนย้ายตุ๊ลุงขึ้นตั้งไว้บนจิตกาธานให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงโค้ดมาแหมหน่อยก็ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนเผา เดี๋ยวผมจะถ่ายแหมกำนะครับ ผมขอไปช่วยไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ